สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมโฮมสเตย์ พร้อมสวนน้ำนะครับ บนเนื้อที่ สิบ ไร่นะครับ ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ โฮมสเตย์พร้อมเปิดใช้งานเลยนะครับ ปัจจุบันก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ แต่พอดีคุณลุงกับคุณป้าท่านอายุเยอะแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะขายนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด สิบ ไร่นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ทุกอย่างพร้อมเปิดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ อันนี้ผมพาขึ้นมาชมวิวด้านบนหอคอยชมวิวด้านบนหน้ารีสอร์ทหน้าโฮมสเตย์นะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็จะมีห้องพักอยู่ทั้งหมด สี่ ห้องนะครับ แล้วก็จะมีออฟฟิศ มี สำนักงานของโฮมสเตย์นะครับ หนึ่งหลังใหญ่ เครื่องปั่นไฟก็มีพร้อมเลยนะครับวันนี้มาผมมารีวิวพอดีฝนเพิ่งตกพอดีนะครับ หน้าถนนก็จะดู เฉอะแฉะนิดนึง แล้วก็จะมีสไลเดอร์นะครับ สองราง เป็นโฮมสเตย์ที่พร้อมเปิดให้บริการต่อได้เลยนะครับ มีเครื่องเล่น มี สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลย อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะครับ ไม่ห่างชายหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับ ห่างชายหาดแหลมแม่พิมพ์ประมาณ สาม กิโลเมตรเศษๆเท่านั้น หรือเดินทางไปอนุสาวรีย์สุนทรภู่ก็ประมาณ สาม กิโลเมตรเศษๆเช่นกัน อยู่ท่ามกลางบรรยากาศดีเลยนะครับ ด้านขวาก็จะมีห้องพักอยู่ทั้งหมด สี่เรือน สี่หลังนะครับ หนึ่งหลังก็ มีหนึ่งห้องโถงใหญ่ หนึ่งห้องน้ำ สามารถซื้อแล้วก็เปิดให้บริการต่อได้เลย ในเขตนี้มี ที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่มีสวนน้ำ ที่อื่นๆก็จะเป็น โฮมสเตย์ที่เป็นห้องพักอย่างเดียวนะครับ ส่วนโฮมสเตย์อันนี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์พร้อมสวนน้ำไว้ให้ลูกค้าได้เล่นพักผ่อน หรือจะเปิดสวนน้ำให้ลูกค้าเข้าเล่นอย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็จะมี ร้านอาหารมีศูนย์อาหารอยู่กลางน้ำเลย ศูนย์อาหารก็จะอยู่ด้านหลังนู้นนะครับ ที่เป็น หลังคาสีส้มอยู่ด้านหลัง หลังที่ดินก็จะเป็นคลองสาธารณะนะครับ มีบ่อเลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งอยู่สองบ่อด้วยนะครับ เราสามารถที่จะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูเอาไว้สำหรับให้ลูกค้าในโฮมสเตย์ของเราไว้ทานได้เลย หลังที่ดินเลยหลังโฉนดเลยก็จะเป็นคลองสาธารณะนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมบรรยากาศของห้องพักนะครับ ก็จะเป็นสะพานที่ทำมา ยื่นออกมา กลางน้ำเลยนะครับ ที่พักก็จะอยู่กลางน้ำอยู่ ทั้งหมด อยู่ใน สระน้ำใหญ่ ทุกห้องพร้อมให้เปิดให้บริการทุกห้องนะครับ สวนน้ำก็พร้อมที่ให้ลูกค้าเล่นได้เลย ราคาเจ้าของตั้งขายอยู่ที่ ยก ทั้งหมดเลยนะครับ สี่สิบ ล้านบาทนะครับ สนใจก็ยินดีพาพูดคุยต่อรองราคากับคุณลุงคุณป้าได้เลยนะครับ คุณลุงคุณป้าอยากขายเพราะว่าท่านอายุเยอะแล้วก็เลย รู้สึกเหนื่อยนะครับ อายุมากแล้ว ปัจจุบันยังมีลูกค้าเข้าพักเข้ามาเล่นสวนน้ำอยู่นะครับ โฮมสเตย์นี้จะห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่ากิโลนะครับ ห่างจากชายหาดแหลมแม่พิมพ์ก็ประมาณ สาม กิโลเมตรเศษๆเท่านั้นนะครับ การเดินทางมาก็สะดวกสบายนะครับ เป็นทางลาดยาง แยกเข้ามาในโฮมสเตย์ก็เป็นทางคอนกรีต ประมาณสัก หนึ่งกิโลนะครับ ทุกอย่างพร้อมเปิดให้บริการต่อได้เลย ด้านหลังก็มีบ่อนะ อ่า บ่อปลา บ่อกุ้ง เราสามารถจะเลี้ยงปู เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปลานะครับ เพื่อจะเอาไว้ ให้ แขกที่มาพักในโฮมสเตย์ของเราทาน เป็นอาหารทะเลสดๆได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับ ตอนเทศกาลหรือว่าวันหยุดยาวนะครับ ก็ แขกก็เต็มตลอดเลย เพราะว่ามีสวนน้ำให้เล่น ด้วย แล้วก็ อยู่ไม่ไกลจากชายทะเลแหลมแม่พิมพ์นะครับ ก็ลูกค้าก็จะเล่นน้ำทะเลเสร็จก็มาเล่นสวนน้ำนี้ได้ต่อเลย แล้วก็พัก ที่โฮมสเตย์ของเราได้เลย ออกไปด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น ชายหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับ ประมาณ สาม กิโลเมตรเศษ ก็จะมีรีที่จอดรถสำหรับลูกค้านะครับ จอดด้านหน้านี้ได้หลายสิบคันเลย ไปด้านขวานี่ก็ไปออกที่อนุสาวรีย์สุนทรภู่นะครับ รูปแปลงในโฉนดก็จะเป็นดังรูปนะครับ ข้างหน้าติดทางสาธารณะ ข้างหลังติดคลองสาธารณะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ สนใจก็ติดต่อหนูเก๋เข้ามาได้นะครับ ยินดีพาชมสถานที่นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดที่ดินสวยๆนะครับ ในแปลงใหม่ๆ ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ มีบ้านที่ดิน ให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ